ครับ นี่เราล่องตามน้ำมาเรื่อยๆ นะครับ ถนนไม่มีแล้ว จากนี้ไปก็ต้องตามห้วยไปเรื่อยๆ แล้วครับ นี่คือ
ราหูช้างดำ
ตอบ
ผ่านหน้าผาปากกระดิกหรือยัง
กำลังจะถึง ตอนนี้กำลังอยู่ในห้วยอยู่ อุ้ย
แคบนะ แคบมาก
เรื่อย
ๆ ทราบ
เดี๋ยวพอตามซ้ายมือเนี่ย ไม่ได้ขึ้นก็
และแล้ว
ขอรอเลยครับ ตามนี้ครับ
โอ้ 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 หนองบัวนะครับ กำลังจะเข้าสู่ช่องแคบ อ๋อ กะ
ถอยไปก่อนว่ะ ถ่ายวิดีโอไป
ถอยมาใหม่ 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 เดี๋ยวรอตัว บอกตัวรอก่อน ไปถ่ายช็อตเสียตู เสียหนึ่งนี่ก่อน ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย ย่ำก้อนหิน ย่ำก้อนหิน พยายามย่ำก้อนหินกึ่งกลางแก่น มาเลย
มันรอลงนี่ไปเนี่ย รอไอ้ปุ้น หักขึ้นมา รอไอ้ปุ้น
ดูมือ ดูมือ
เออ รอเฮ้ย รอเฮ้ย หักล้อมา หักล้อมา
แจ๋ว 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 เดี๋ยว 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 มีตี้ย่ำ
ไปเลย
โอ้ย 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 ไป ไปเลย ไปเลย
ถูกครับ ผมไปซื้อของ 500 แล้วเนี่ย
ไป ไป วางมา ไป
เอาซื่อๆ เอาซื่อๆ เออ เออ เอาไอ้ขายเนาะ หัว 300 เอา
ลงไป ลงไป